สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเป็นเทปแรกของผมเลยคราวนี้ เทปรีวิวนะฮะกับช่วงของ อิมเลียวรีวิวไปทั่วมั่วๆก็ดูหมดนะฮะ เราจะมารีวิวระหว่าง เมาส์ ของ eSport กับ Antitech นะฮะสองตัวนี้ผมจะอุบอิบราคาไว้แล้วกัน <laughs> ราคาตัว ของ Antitech นี้ก็จะประมาณ200ปลายๆส่วน eSport นี้ก็600ปลายๆนะฮะ ก็จะมาดูกันของ Antitech เลยก็แล้วกัน นี่ ภายในกล่องนะฮะโอ้โหสุดยอด จะเป็นอย่างนี้สวยเท่โหกล่องนี้น่าเก็บไว้ ขายต่อมากเลยนะฮะ
ขายกล่องต่อ
นี่ ก็แกะมาดู ผมก็ไม่รู้หรอกฮะเพิ่งได้มา <laughs> สดๆร้อนๆยังไม่รู้อะไรมากไม่ นี่สาย และตัวเมาส์ อุ้ยยุ่งยาก <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะ ทิ้งอย่างนี้เลยรู้สึกเสียดายเลย <laughs> นี่นะฮะ รู้สึกมือผมเล็กหรือว่าเมาส์มันใหญ่ผมก็ไม่รู้นะ นี่เสียงตอนคลิก แล้วก็มีกดปุ่ม double click ด้วยนะฮะไว้เวลาสำหรับคนขี้เกียจ double click ตัวนี้แต่ผมก็มีเมาส์ตัวหนึ่งนะฮะมีความสามารถพิเศษคลิกครั้งเดียวมันก็ double click ให้เลย
เมาคุณรอแล้วล่ะ
มันไว <laughs> แล้วก็มีกดปุ่ม อะไรเนี่ย forward กับ back นี่นะฮะ
เอาไว้เปลี่ยนเพลง
น้ำหนักก็เบาๆมี QR code ให้ยิงด้วยโอ้โห
เดี๋ยวยิงเล่นถุย
แล้วก็ปรับ DPR เอ้ย DPI
DPI คุณนี่
ส่วนตรงนี้นี่น่าจะเป็นสแตนเลสหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวบอกเลือกซ้ายเลือกขวาได้ด้วย ไม่ได้
ถ้าได้ก็ดีสิ แล้วก็จะมาดูในตัวของ eSport รุ่นอะไรไซโคนใช่ไหม
ไซบอร์ก Terminator
ไซบอก อ่านว่าไซโคนได้ไงวะ
คุณบ้าไปแล้ว
นี่เหมือนกันเดะเลยนะ <laughs> ฮะ เหมือนกันดีนะ
เนาะ
นะฮะแต่ น่าจะใหญ่กว่า แอนตี้นิดนึงงั้นเราจะแกะออกมาดู
ชูริเคนเจอกับไซบอร์ก
ชูเลเคนเจอกับไซบอกเลยนะฮะ
เฮ้ยมีคู่มือด้วย
มีคู่มือ
คู่มือครับคู่มือ
คู่มือนี้จะแถมแผ่นเกมหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีจริงด้วยฮะ โอ้ ไว้ค่อยอ่านทีหลังนะฮะผมอ่านไม่ออก เราจะแกะออกมาทิ้งครับไม่สน
พลาสติกไม่ต้องสนแล้วครับทิ้งกล่องกระดาษเก็บไว้
นี่ อ่ะ ดูท่าทางมันจะเหมือนกันดีนะครับ
คุณช่วยจับไปสิ
เสียง อ่ะ <laughs> ลองเปรียบเทียบกันดู
นะแตกต่างกันตรงไหน
นะ ดูสาย
โอ้ทองแดงด้วย
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะฮะ
ในราคาที่ต่างกันเกือบจะ2
เสียง
เท่า
อ่ะ มี forward back ตัวหนังสือเหมือนกันเด๊ะ
เหมือนกัน ทุกอย่าง
นะตรงนี้
เอ๊ะ กดได้กดได้
อ่ะ อ๋อ กดได้จากช่วงนี้ ช่วงนี้กดไม่ได้
อืม
อันนี้ไม่รู้นะนี่ เพิ่งได้มาเนาะไม่รู้เลย แล้วก็ปรับ DPI ดูคร่าวๆแล้วมันทำไม
รู้สึกชูริเคนมันจะบานกว่านะคุณ
บานกว่าใช่ป่ะ
รู้สึกเหมือนมันบานกว่า
ลืมไปข้างขวา ไม่รู้นะ
พอเถอะ
งั้นก็ขอจบการรีวิวแบบเคียนๆก่อนนะ สวัสดีครับ